อันนี้มันก็จะเป็นเอายังอยู่ใช่ไหมคะ ทีนี้ไอ้สี่ยกกำลังหนึ่ง ลบอีกหนึ่งก็คืออะไรสี่กำลังหนึ่งก็คือ คืออะไรเอ่ย คือสี่ใช่ไหมฉะนั้นเหลืออะไรสี่ลบหนึ่งเหลืออะไรเอ่ย เหลืออะไร สาม ส่วนด้วยอะไรสองร้อยสิบหกนะคะ ทีนี้หนูมาดูตรงนี้ไอ้สองร้อยสิบหกเนี่ย กับสามมันตัดกันได้ ลองตัดให้ครูซิเอาเอา สามตัดได้เท่าไหร่ ทำให้ครูดูก่อน วิธีตัดคืออะไรเอาสามไปหารด้วยเท่าไหร่ลูกสองร้อยสิบหกใช่ไหมคะ สามหนึ่งสาม สามสองหกสามเจ็ดยี่สิบเอ็ด ใช่หรือไม่ โอเคไหมเวลาเราตัดเราดูตรงนี้ลูกดูอ่าตัวท้ายมันใช่ไหมสามสองเป็นหกนะสามเจ็ดเป็นยี่สิบเอ็ดฉะนั้นมันก็จะกลายเป็นว่าอะไรเอ่ยมันก็จะกลายเป็นสี่ ยกกำลังสิบเก้า นะคะคูณด้วย สามส่วนด้วยเจ็ดสิบ สอง ทีนี้เราเอาเจ็ดสิบสองเนี่ยไปแยกตัวประกอบ การแยกตัวประกอบเจ็ดสิบสองสูตรคูณต้องเข้ามาช่วยแล้วใช่ไหมอะไรอ่ะอะไรคูณกันได้เจ็ดสิบสอง เก้า แปด เจ็ดสิบสองนะคะเก้าตัวนี้แยกตัวประกอบได้ว่าอะไรลูก อะไรคูณกันได้เก้าอ่ะสาม สามเป็นเก้า สองตัวนี้ก็สอง สองเป็นสี่ สี่ สองเป็นแปด แยกตัวประกอบออกมาแล้ว ใช่ไหมคะ ฉะนั้นพอตัวนี้มันก็จะกลายเป็นว่าอะไร มันก็จะได้ว่า สี่ยกกำลังสิบเก้า มันยังคูณอยู่กับสามนะแต่ข้างล่างกลายเป็นอะไรเอ่ยสามยกกำลัง อะไรลูก
สอง
สองนะคะกับอะไรเอ่ย
สอง
กับสองยกกำลังสาม มันก็จะเข้าสู่ที่ว่าทำไม ถ้าเลขฐานเหมือนกันให้เอาเลขชี้กำลังมา มันหารกันอยู่นะ ดูตรงนี้ก่อนลูก ทีเนี้ยตรงไอ้สี่ยกกำลังสิบเก้าตรงเนี้ยมันทำให้เป็นเลขฐานสองได้ ใช่ไหมสี่อ่ะสองยกกำลังสองจะได้เท่ากับเท่าไหร่ สี่ใช่ไหมทั้งหมดยกกำลัง สิบเก้า ใช่ไหมคะเอาเลขสี่ตัวนี้ทำให้มันเป็นเลขฐานสองเพราะอะไรเรามาสังเกตในช้อยในช้อยตัวเลือกที่เขาให้มาเนี่ยทั้งหมดเลยคำตอบมันเป็นเลขฐานสอง โอเคไหมฉะนั้นเราต้องทำให้มันเป็นเลขฐานสองก่อนสี่ตัวนี้มันทำให้เป็นเลขฐานสองได้ก็คือสองยกกำลังสองทั้งหมดยกกำลังสิบเก้ามันจะไปเข้าสูตร สูตรที่คุณครูเฟิร์นสอนหนูไปแล้วนะคะเลขยกกำลังเนี่ยแปดสูตรที่เราต้องจำแล้วเราเอาไปใช้ให้ได้ทีนี้กรณีที่เลขเลขชี้กำลังมันซ้อนกันอยู่ก็คือเอาเลขชี้กำลังมาทำไมกันเลย บวกเหรอลูก มาคูณคูณเขา นะคะแกล้งครูใช่ไหมตัวนี้มันก็จะเป็นอะไรเอ่ยมันก็จะกลายเป็นสองยกกำลังอะไรสิบเก้าคูณสองได้เท่าไหร่ สิบเก้าคูณสอง สองหนึ่งสองสองสองสี่ไม่ใช่เก้าสองสิบแปดใส่แปดทดหนึ่ง สองหนึ่งสองหนึ่งเป็นสามสามสิบแปดเหมือนครูเล่นเองคุยเองนะคะสองยกกำลังสามสิบแปด คูณอยู่กับอะไร คูณอยู่กับสามส่วนด้วยสามยกกำลังสอง คูณด้วยสองยกกำลังสอง มันจะเข้าสู่ที่ว่าอะไรเอ่ย ถ้าเลขฐานเหมือนกันให้เอาเลขชี้กำลังมาทำอะไรกัน เอามา ลบ ใช่หรือไม่ เออตัวเนี้ยสองยกกำลังสามสิบแปดก็ลบกับสอง ใช่ไหม ส่วนด้วยอะไร ส่วนด้วยสามยกกำลังสองอยู่ ทีนี้พอสองยกกำลังสามสิบแปดลบสองเหลือเท่าไหร่ สามสิบแปดไม่ใช่ไม่ใช่เหลือเท่าไหร่ สามสิบแปด โอ้ยครูก็เลยจะไปด้วยเลยสองยกกำลังอะไรสามสิบแปดลบด้วยสองเหลืออะไร เหลือสองยกกำลังอะไร สามสิบ ฮะ มันต้องอะไร สองตัวนี้ต้องยกอะไรบอกครูซิตรงไหนมันผิดมัส สองยกกำลังอะไรตรงนี้ต้องเป็นสองยกกำลังสามใช่ไหม เพราะแปดมันแยกตัวประกอบออกมาก็คือสองยกกำลังสามตรงนี้ครูแอบเขียนผิดนิดนึงใช่ไหมขอโทษค่ะ มันต้องดึงมาจากตรงนี้ฉะนั้นเป็นยังไงลูกพอเอาเราไปลบมันก็คือสองยกกำลังสามสิบแปดลบด้วยเลขเอาเลขชี้กำลังมาลบกันมันจะเข้าสู่ที่ว่าถ้าเลขฐานเหมือนกันหารกันอยู่ถ้าเลขฐานเหมือนกันหารกันอยู่ให้เอาเลขชี้กำลังมา ลบกันค่ะฉะนั้นตัวนี้เป็นยังไงสองยกกำลังสามสิบแปดลบด้วย เอาเลขชี้กำลังมาลบกันมันก็จะเหลือสองยกกำลังสามสิบห้าลูกส่วนด้วยอะไรเอ่ยส่วนด้วยสามยกกำลังสอง เข้าสู่อีกแล้วเป็นไงถ้าเขาจะไม่นิยมตอบให้มันเป็นเศษส่วนแบบนี้เวลาเราตอบเราเอามันขึ้นไปฉะนั้นพอมันเป็นตัวเศษเนี่ยพอเอาขึ้นไปเลขชี้กำลังจากที่มันเป็นบวกมันก็ต้องติดลบฉะนั้นตัวนี้มันก็จะเหลือสองยกกำลังสามสิบห้า นะคะคูณด้วยสามยกกำลังลบ สอง โอเคไหมคะอันนี้คือการที่เราจำเลขยกกำลัง สูตรของเลขยกกำลังเนี่ยแต่สูตรเราต้องจำให้ได้ทีนี้เวลาเราจำอย่างเดียวไม่ได้เราจะจำได้ก็ต่อเมื่อเราเอามันมาใช้อันนี้เป็นตัวอย่างข้อสอบนะคะที่พี่ๆเขาสอบกันเป็นเรื่องของเลขยกกำลัง โอเคไหมคะ